ก็ประมาณ80,000 กว่าบาทเองอะ
80,000เลยเหรอ
นั่นแปลว่าถ้าเรามี CPU เยอะๆ เราก็มีคนช่วยเราทำงานเยอะๆ
เพราะว่าพวกนี้เนี่ยเวลามี core หลายๆ core เนี่ยมันก็ปล่อยความร้อนแข่งกัน
สเปคคอมเดี๋ยวนี้นี่มันเยอะมากเลยเนาะเนี่ย ที่หารุ่นที่มันจะซื้อให้น้องในทีมอยู่อะเธอว่าอันที่เป็นแบบคอเยอะๆนี่มันจะดีไหม
มันเท่าไหร่นะ
ก็ประมาณ80,000 กว่าบาทเองอะ
80,000เลยเหรอ
เอ้านี่คือแพงไปหรือถูกไปหรือยังไง
แพงไปหรือเปล่ามันกี่คอมันอะไรยังไงอะ
ไม่รู้แต่ว่าถ้าแพงแปลว่ามันจะต้องดีไหม
ไม่จำเป็น
เอ้า
เอาคอทำไมเยอะแยะ
ก็มันดูแบบน่าสนใจอ่ะ
20,000ก็พอแล้ว
จาก80,000ลดมา20,000เลยเหรอมันจะทำอะไรได้บ้างเนี่ย
เอา มันต้องใช้คออะไรเยอะแยะสเปคอะไรขนาดนั้น
นั่นดิอย่างนี้ทำไงดีอะ
แป๊บหนึ่งนะโอเคพี่จุ๊บพี่ริ้วทักมาพอดีจะไปคุย C2 พอดี
อืม
ก็ไปเลย
ฝากด้วยหนึ่งเรื่องได้ไหม
ไปเคลียร์เรื่องนี้เลย
ไปขอไปด้วยเลย
จะได้เหลือ 20,000ก็พอ
ไปรอดูกัน
ครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
ะ
ที่นัด meeting กันกับพี่จุ๊บพี่ริ้ววันนี้เนาะเรื่องสปอนเซอร์ของ
อ่ะ
C2 ที่เพิ่งติดต่อเข้ามา
อืม
จัดมา
อาทิตย์ที่แล้วใช่ครับก็คือจะคุยกันแต่มันอาจจะยาว
อ่าอ่า
มีพี่ไอซ์มีปัญหาอีกแล้วครับ
กำลังสงสัยค่ะเพราะว่าตอนนี้ทีมขยับขยายขึ้น production เราใหญ่โตเราก็เลยต้องซื้อคอมเพื่อมารองรับการทำงานของทีมงานนะคะทีนี้มันก็จะมีข้อสงสัยว่าแบบคอของแต่ละคอมอย่างเงี้ยค่ะคือถ้ามันเยอะหรือมันน้อยอะไรเงี้ยราคามันก็จะต่างกันเนาะถ้ามันเยอะมากเนี่ยแสดงว่ามันต้องดีมากเราก็ควรซื้ออันนั้นเลยใช่ไหมคะ
นะ ถ้าจะตอบคำถามนี้นะ ต้องเริ่มก่อน เวลาที่เราเรียกใช้งานโปรแกรมเราไป double click โปรแกรมอะครับกลไกของมันก็คือว่าตอนที่เจ้าตัวโปรแกรมมันตื่นขึ้นมาทำงาน แน่นอนครับ มันต้องอยากทำนู่นทำนี่ อย่างเช่นไอซ์อยากตัดต่อวิดีโอนั่นแปลว่าโปรแกรมมันก็ต้องทำการเอาวิดีโอมาประมวลผล สิ่งที่เจ้าโปรแกรมนั้นพึ่งอะครับหรือว่าสิ่งที่โปรแกรมนั้นนะครับไปเรียกบอกว่าให้เธอทำงานให้ฉันหน่อยเนี่ยเจ้าสิ่งนั้นเนี่ยเรียกว่า CPU ย่อมาจาก Central Processing Unit แน่นอนครับมันเป็นหน่วยประมวลผลกลางที่โปรแกรมเนี่ยจะไปเรียกใช้งานนั่นแปลว่าถ้าเรามี CPU เยอะๆ เราก็มีคนช่วยเราทำงานเยอะๆ น้องๆกำลังเข้าใจในความหมายแบบนั้นใช่ไหมครับ
ค่ะ
ใช่
งั้นเรียวจริงไหมครับ
ครับ ก็จริงในบางกรณีครับอันนี้ต้องรู้ว่าเราใช้โปรแกรมอะไรอยู่นี่เป็นเรื่องสำคัญมากนะครับว่าโปรแกรมจำนวนมากเนี่ยโดยเฉพาะโปรแกรมเก่าๆนะครับเกมรุ่นเก่าๆเนี่ยจะเป็นกันเยอะมากว่าเอาเข้าจริงแล้วเนี่ยเรามีกี่ core ก็ตามทีเนี่ยมันใช้ได้แค่ CPU เดียวเกมเนี่ยบางทีเราบอกว่าเฮ้ยเกมเมื่อก่อนเนี่ย frame rate ไม่ดีเลยแต่ว่า CPU เรา8 core 16 core อย่างเงี้ยครับเปิด Task Manager มาดูมันก็กิน core เต็มอยู่ core เดียวเพราะฉะนั้นแล้วเราซื้อกี่ core เนี่ยก็ไม่มีผลเท่าไหร่อันนี้เป็นเรื่องหนึ่งเพราะฉะนั้นมันก็เป็นข้อจำกัดครับว่าคนพัฒนาซอฟต์แวร์เนี่ยต้องเรียนรู้ว่าคุณจะทำยังไงให้โปรแกรมเนี่ยคุณสามารถกระจายงานไปหลายๆ core ได้อันนี้เป็นเรื่องยากเหมือนกันในโลกซอฟต์แวร์
แปลว่าในโปรแกรมยุคเก่าๆในยุคหนึ่งเนี่ยใช้งานคนหลายๆคนไม่เป็นก็จะอยู่กับ
ใช่ครับ
CPU ตัวเดียวแล้วก็ไม่ไปใช้งานคนอื่นเลยนั้นพอ
ใช่ ครับ
CPU ตัวนั้นเต็มก็ถึงข้อจำกัด
ใช่ครับ
นั่นเป็นมุมมองพี่ลิ่วจากซอฟต์แวร์นะครับมีมุมมองพี่อีกถ้าเกิดว่าเป็นซอฟต์แวร์ยุคใหม่ละเขาเขียนโปรแกรมเก่งละเขาสามารถที่จะเรียกใช้งาน CPU หลายๆตัวได้จากโปรแกรมตัวเดียวคราวนี้เนี่ยมันเริ่มจะมีประโยชน์ละนั่นแปลว่าตอนที่มันวัดผลมาครับยิ่งเพิ่มจำนวน CPU ยิ่งเพิ่มจำนวน core เข้าไปเจ้าโปรแกรมยิ่งทำงานได้ดีขึ้นทำงานได้เร็วขึ้นเพราะเขามีคนน่ะใช้งานได้หลายๆคนที่ทำงานได้พร้อมๆกันแต่ประเด็นก็คือว่ามันมีการทดสอบเรื่องราวแบบนี้เหมือนกันบอกว่าทุกครั้งที่เขาเพิ่มจำนวน core ประสิทธิภาพมันเพิ่มขึ้นแต่มันจะเพิ่มขึ้นด้วยความชันที่มันน้อยลงแปลว่าเราใส่ไป2มันอาจจะไม่ได้เพิ่มขึ้น2เท่า
ครับ
เราอาจใส่ไปอีกเท่าตัวหนึ่งมันไม่ได้หมายความมันเพิ่มขึ้นตามจำนวนเท่าที่เราใส่เขาก็มานั่งคิดนะครับว่าทำไมปรากฏว่าไปเจอว่าเวลาที่เจ้าโปรแกรมอะครับมันสั่งให้ CPU แต่ละคนทำงานนะครับเจ้า CPU แต่ละคนนะครับมันก็ต้องมีการสื่อสารกันนี่ตอนที่มันสื่อสารกันนะครับมันก็ต้องสื่อสารกันผ่านสิ่งที่อยู่ในเมนบอร์ดที่เราเรียกว่า bus ถ้าเปรียบเทียบเป็นถนนนะครับมันคือถนนที่เจ้า CPU แต่ละตัวมันต้องคุยกันนั่นแปลว่าการเพิ่ม CPU ขึ้นไปเรื่อยๆเจ้าถนนนั้นมันเต็มมันพอถนนนั้นมันเต็มอะครับเจ้า bus มันถึงขีดจำกัดมันด้วยความเร็วของมันเพิ่ม CPU เข้าไปยังไงมันก็ไม่มีประโยชน์ นั่นก็เป็นอีกมุมมองหนึ่งนะครับที่ถามว่ามันเพิ่มขึ้นไหมมันเพิ่มขึ้นแต่มันเพิ่มขึ้นแบบที่ไม่ได้เป็นอย่างที่เราคาดไว้
อย่างเมื่อกี้เนี่ยอย่างที่จิ๊บเล่าเนี่ยก็คือเป็นโปรแกรมที่ใช้ข้อมูลค่อนข้างเยอะในภาษาซอฟต์แวร์เขาเรียก Data Intensive นะครับก็คือคุณต้องโหลดข้อมูลจากดิสขึ้นมาคุณต้องโหลดข้อมูลจาก Memory ขึ้นมามาประมวลผลต่อในตัว CPU จริงๆเนี่ยข้างในเนี่ยมันก็มีทรัพยากรอย่างอื่นอีกหลายอย่างนะครับเช่นว่าหน่วยประมวลผลเข้ารหัสอะไรแปลกๆอยู่ข้างในครับพวกนี้เนี่ยบางทีเนี่ยต่อให้มีหลาย core เนี่ยวงจรพวกนี้มันก็ทำได้แค่ชุดเดียว
ใช่
เพราะฉะนั้นแล้วเวลาที่คุณบอกว่าคุณมี core เยอะๆเนี่ยมันก็ไม่ใช่ว่ามีทรัพยากรที่จะคูณ2คูณ3คูณ4ไปซะทั้งหมด
ครับข้อจำกัดที่มีชุดเดียวนะมีทั้งข้อจำกัดในเชิงของเทคนิคที่มันมีหลายชุดไม่ได้กับบางอันเป็นข้อจำกัดในเชิงราคา
อืม อ่า การค้า
ใส่ไปมากมันยิ่งแพงต้นทุนยิ่งสูงทำให้เขาแข่งขันไม่ได้นั่นโดยสรุปโดยกลมๆรวมๆเนี่ยนะครับในมุมมองของพี่กับพี่ลิ่วเนี่ยการมีจำนวน
โอเค
core เยอะๆเป็นเรื่องที่ดี
อืม
เพราะเหตุผลก็คือว่าน้องเอามาใช้ในฐานะผู้ใช้เราไม่ได้เปิดโปรแกรมเดียวตลอดเวลาอยู่แล้วเราอาจจะเปิดโปรแกรมนู่นนี่นั่นอาจจะไปแอบดูหนังอยู่ในอีกอันหนึ่งก็ได้
อ่าครับ
พี่จุ๊บรู้ได้ไงอะ
เพราะฉะนั้นไอ้ตรงเนี้ยครับเจ้าโปรแกรมหลายๆตัวที่เราเปิดอยู่ครับมันก็ต่างคนต่างกระจายไปใช้คนละ core กันเพราะฉะนั้นถ้าถามว่าโดยรวมๆในฐานะผู้ใช้ยิ่งมีจำนวน core เยอะๆมีประโยชน์ครับ
เราจะเห็นว่าบางทีเนี่ยมันก็มี CPU รุ่นแพงๆแพงมากๆเลยครับแพงขึ้นไปเรื่อยๆแต่ว่า core น้อยลง
พี่ริวต้องเล่าให้ฟังแล้วทำไม
ครับเพราะว่าพวกนี้เนี่ยเวลามี core หลายๆ core เนี่ยมันก็ปล่อยความร้อนที่แข่งกันเขาก็บอกว่าโอเคงั้นเขาตัด core ทิ้งเลยแล้วให้ clock speed นะครับสัญญาณนาฬิกามันเร็วขึ้นเรื่อยๆเร็วกว่ารุ่นอื่นๆหมดเลยเพราะฉะนั้นแล้วโปรแกรมที่ผมเล่าเมื่อกี้เนี่ยว่าคนเขียนซอฟต์แวร์เนี่ยเขาไม่ได้ออกแบบให้กระจาย core อะไรเยอะเนี่ยก็จะ run ใน CPU พวกนี้ได้ดีมาก เพราะฉะนั้นแล้วมันขึ้นกับประเภทงานที่เราใช้เลย
งั้นก็แล้วแต่สถานการณ์นะครับว่าเราจะเลือกใช้ CPU แบบไหนในสถานการณ์แบบไหน วันนี้เราสองคนน่าจะตอบเรื่อง CPU ให้ทุกคนได้ฟัง
โอเคเลยค่ะ
สรุปว่าคอน้อยหรือคอเยอะ
เดี๋ยวไปเลือกอีกทีเพราะว่าต้องดูการใช้งานของน้องด้วยว่าใช้โปรแกรมเยอะน้อยแค่ไหนอะไรอย่างนี้
โอเค ได้ มาที่เรื่องของเรากันดีกว่า
มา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 สปอนเซอร์ใช่ไหม
สปอนเซอร์
อนุมัติ
เรื่องของสปอนเซอร์ที่เราคุยกันเมื่อกี้เนาะ
ครับ
คิดว่าสัปดาห์หน้าน่าจะได้คำตอบครับ
โอเค
ได้ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าคุยกันนะ
บาย คร
ได้
ครับ โอัเคสวัสดีครับ
บ
บ๊ายบายทุกคน
ขอบคุณคร
ขอบคุณคัรับขอบคุณ
บสบายตัว
พี่วอมใช้ฮาร์ดดิสก์เสร็จยังคะหนูจะเอาไปทำงานต่อแล้ว
อ๋อได้ได้ได้เดี๋ยวพี่กด eject แป๊บนึงก่อน
เฮ้ยแล้วทำไมไม่รอพี่เขา eject ให้เสร็จก่อนก็พังหมดหรอก